สวัสดี สวัสดีสวัสดีดัดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนล หลักกะประสบโชคครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มื้อนี้นำภาพแฟนคลับแฟนช่อง ตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายน้องเส้นหมี่ชุดจับคู่พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายคนรอคอย วันนี้มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ก็จอกสอบถามมาไล่หลายมามาไปมาไปแอดประสานมาแล้วพี่น้อง พอดีเพิ่นเป็นว่าง จากการงานเพิ่นเพิ่นจะมาแวะเอาแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ใส่ปีใหม่พอดี รูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่งวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนเขาทั้งล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี งวดนี้เลยสอบถามมาหลาย ว่า <coughs> ชุดจับคู่เพิ่นเป็นจังไดแอด ได้ไปมื้อนี้มาฮอดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมด้วยนะพี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดติดตาม ฝากกดติดตามไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้องรูปแบบแนวทางจับคู่น้องเส้นหมี่ ใส่ปีใหม่หามีโชคมีหมานพี่น้อง หา หา หาโชคหาหมานใส่กับ ปีใหม่ โมแน่โมนอนได้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเกิดเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในช่องเกิดเป็นไดบัดเด้ คนเฮา บุญภาวาสนาต่างกัน นะพี่น้อง ลางคู่ลางคนเพิ่นมีโชคเพิ่นเห็นแนวทางเพิ่นจะ มีโชคไม่ใช่ ยองเอาส่วนตัวพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ รูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่ครับพี่น้องก่อนจะชมคลิปนี้ บรรยากาศพี่น้องบ้านหลายคนหลายคนจะกำลังเดินทางมา เดินทางให้รอดปลอดภัยครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ท่านใดอยู่บ้านอยู่เฮือนก็สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ล่วงหน้าไว้เลยนะ สวัสดีปีใหม่สุขุสุขคนครับไปไปบอกไปจากกับน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางจับคู่ ทั้งบนทั้งล่างมือนี้ไป เอฟ ซี ถามหาหลายพี่น้อง เอฟ ซี มาหอดเวลาพอดี ก่อนหวยออก
ก่อนหวยออกว่าแต่ว่าง
เขาจะว่างจิ
กำลังคนก็ตามตามบอกอยู่เดี๋ยวว่างสิมาเฮ็ดให้
<laughs>
บ่ได้ว่าแพงบ่ได้ว่าอิหยังเดะ
เออ
เฮ็ดงานคือกันก็มันบ่ว่างเนาะ
เออ
เลิกก็เลิกค่ำ
เออ
<laughs> สิเลิกสองทุ่มสามทุ่มแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็บ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะกินข้าวนอนแล้วก็แล้วแล้วล่ะ
พอดียศ กลับมากับเมื่อยเลยเจ๊
อืมวันหยุดพู้นแหล้วจั่งค่อยสิได้เฮ็ดสูตรให้
อืม ตัวเด่น
อ่า
ได้ไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเด่นได้ไปแล้วเนาะ
ต้นสิบกับหน่วยล่างให้ไปแล้วมื้อนี้ก็เลยเป็นจับคู่ใกล้ฮอดงวดแล้วก็สิเป็นเทิงสูตรบนสูตรล่างจับคู่ให้
อ่า เออ เออ
แต่ว่าเป็นคลิปนี้นี่เอาเป็นล่างไปก่อน
เออ
มื้อนี้ลืมเอาสมุดมาก็เลยมาเขียนให้อาจารย์แหล่ใหม่
เออ
แต่ว่าก็เอาให้เบิ่งแล้วเนาะ
อ่า
เอาให้เบิ่งแล้วว่างวดว่างวดที่แล้วนี่อ่าให้เด่นอยู่ที่เขาให้เด่นอยู่ที่สอง
เออ
ให้เด่นที่สองก็เลยให้เป็นตัวเน้นให้เป็นตัวเน้นไปอยู่ที่สองศูนย์กับสองสอง
อืม
เออแต่ว่ามันออกอยู่ที่สอง สองหนึ่ง
แม่น
มันก็มีเลี้ยงกันอยู่สามตัวมีแค่สองศูนย์สองหนึ่งสองสอง
เออ
แล้วก็สองสี่สองห้าบ่
เออ
เออนี่แหละมีแค่นี้แหละ ก็เลยวงให้แค่สองตัวมันเหลือสองศูนย์แล้วผิดคาดหรือแม่นงวดนี้สิน้ำสองศูนย์คือเก่าบ่
บ่แน่บ่นอนเด้
<laughs> บ่แน่บ่นอน
เป็นไปเป็นไปได้เบิดได้พี่น้อง
มัก
เอฟ ซี
มักมันมักออก มันมักออกน้ำก้น
เออ
มักออกน้ำกอกน้ำก้นจังซี่ล่ะ
เพราะว่า ไอ้งวดบางหันมันสองหนึ่งเลยเด้
แม่นนะเทียนเป็นสองศูนย์เนาะเทียนลดแต้ม
มันเป็นไปได้เบิดพี่น้อง เอฟ ซี
นี่ได้สูตรก็มีอยู่ได้สองศูนย์
เออ ในส่วนในส่วนอีกเด้
สำหรับหลักสิบเนาะที่ให้ไปก็เป็นหนึ่งสองเก้า
เออ
หนึ่งสองเก้าจะเป็นหลักสิบหลักสิบล่างเขาก็
เออ
ใส่มาแล้วงวดนี้เป็นงวดที่สี่ งวดนี้จะเป็นงวดที่สี่ในการที่ใส่หลักสิบล่าง
เออ
สูตรนี้ หลักสิบล่างสูตรนี้บ่พันละหลุดในสี่งวดแต่ว่ามันหังสลับไปอยู่ที่หลักหน่วยหลักหน่วยสลับมาอยู่หลักสิบ
เออ เออ
สำหรับมื้อนี้ถ้าท่านไหนที่บ่มั่นใจเนาะ
เออ
งวดที่แล้วมันมาตรง ถ้าบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยงวดนี้หรือว่ามันสิสลับกันกับ กันไว้กันไว้อย่างเช่นแบบว่า ตัวตรงนี่ก็กะลายแน่จักน้อย
เออ
ตัวตรงนี่ก็คือเน้น ตัวกันนี่ก็น้อยๆลงก็คือเป็นตัวกลับของมัน
เออ ชื่อว่าเอาตกกันไปจักห้าบาทตัวนี้จักสิบบาทเลยติ
แมน แมนจังซั่นล่ะเพราะว่ามันเคยมันเคยสลับ
อืม
งวดแรกนะงวดแรกนะมาหลักสิบตรงเลยงวดที่สองมาเนี่ยก็คือ ไปอยู่หลักหน่วย
เออ
งวดที่สาม มาตรงงวดนี้หลังงวดที่สี่นี่
เออ
<laughs> แล้วเดียวมันสลับ
เอาเสียมาสลับเนาะ
แล้วเดียวสลับ
มาลุ้นกัน
ต้องมาลุ้นสำหรับหลักสิบก็อยู่ที่หนึ่งสองเก้า
เออ
ส่วนหลักหน่วยก็อยู่ที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์จำง่ายๆหนึ่งสองเก้าจับคู่กันกับเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เออ
สำหรับในสูตรของเขาก็ให้จะให้เด่นมาอยู่ที่หนึ่ง
เออ
เด่นมาอยู่ที่หนึ่งเขาก็เลยใส่โตหลักหนึ่งมาจับ
อืม
เขาเด่นต่ำหลักสิบหลักสิบเด่นอยู่ที่หนึ่ง
เออ
หนึ่งมันเด่น
เออ
ก็เลยเอาหนึ่งมาจับกับหลักหน่วยเลย
อืม
จับกันง่ายๆแต่ถ้าสมมุติว่าหลักหน่วยมันมีหนึ่งก็ต้องเอาหนึ่งไปจับกับหลักสิบอีกคือเก่า
อืม
แต่ว่างวดนี้หนึ่งมีแค่ตัวเดียวก็คือเป็นอยู่ที่หลักสิบ
อ
เขาก็ใส่หลักสิบมาจับเลยเขาตอนที่เขาให้ปล่อยปล่อยไปก็มีบางท่านบอกว่าเอาคือว่าแปดดับราง
ืม
เออบางคนว่าเพราะว่าเขาให้แปดไปดับรางเนาะบางคนว่าเอาคือว่าแปดดับรางคือว่าหนึ่งศูนย์น่ะดับราง
อ่า อ่า อ่า
บ่มาราง คือจับขึ้นมา
อ่า
เขาจับมาตามสูตร
สุภาพไป
เออ แมนแต่เขาก็บ่จับให้เบิ่งได้ล่ะเขาก็บ่ได้เห็นเป็นตัวเด่นมาล่ะ
อืม อ่า
กานี่ไว้กะกันไว้
เป็น
เขาก็ตัดตัดตัวนี้ทิมถ้าสมมติว่าผู้ใดที่มัก
อ่า
ตัดสิบแปดออกตัดสิบออกก็จะเหลือแค่สิบหกสิบเจ็ดสิบเก้าแต่ว่าสิบเก้านี่เขาบ่มักแต่ว่าเด่นสุดก็คือสิบหกกับสิบเจ็ด
อืม ที่เด่นที่สุดเลย
แม่นมาจับคู่กันก็ได้อยู่ห้าอยู่ห้าคู่ก็สิเป็นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
อืม อืม
ให้เน้นให้ตัวเน้นตัวเด่นไปอยู่ที่หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
อืม
หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดถ้าสมมติว่าท่านใดที่เป็นงบน้อย งบน้อยอยากได้ตัวเน้นๆเด่นๆเลยกลับไปเลยสิบหกสิบเจ็ด
อืม
แต่ว่าอย่าลืมกลับไว้พร้อมงวดนี้ให้ให้กลับไว้พร้อมอย่างเช่นสมอ่า
อืม
ตัวตัวตรงเนี่ย
อืม
อ่าก็แล้วแต่ท่านสิซื้อ แต่ว่าตัวตัวที่เป็นตัวกลับนี่ก็น้อยๆลงมา
อ
จากน้อืยๆติดๆไว้กันทุนกันตายเออประมาณนั้นกันไว้
ม อืม กันไว้ดีกว่าบ่กันเด้เนาะ
แม่นเพราะว่า เพราะว่ามันเคยสลับ งวดที่แล้วมันมาตรงงวดก่อนมันสลับเครื่องงวดนี้มันสลับอีก
อืม
แบบนี้อืมบางคนก็สิว่าก็คือบ่สลับกันซั่น เราบ่รู้
เออ
<laughs> บ่รู้ว่ามันสิออกสลับหรือมันสิบ่สลับหรือมันสิตรงเลย
ตัวเน้นตัววงอยู่ที่หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
ส่วนตัวกันตัวรองอยู่ที่หนึ่งเก้า หนึ่งหกนี่กับหนึ่งเก้านี่มันกลับในตัว
แม่น
มันกลับในตัวให้แล้วพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
มันกลับในตัวให้แล้วแต่ว่าหนึ่งเก้านี้บ่เอาก็ได้เดะ
เออ เออ
ตัดออกเลยก็ได้ แต่ว่าคันผู้ใดมักก็กันไว้กันศูนย์หก
ไอ เออ
กันศูนย์หกไว้แม่น
กันไว้แน่
แต่ถ้าสมมุติว่าท่านใดบ่มักเลขหนึ่ง
เออ
บ่มักหนึ่งในแอดบ่มักหนึ่งมึงสองกับเก้า
เออ
ให้ดูสองกับเก้า บางคนมักสองก็ไปจับสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์
เออ
บางคนมักเก้าก็จะเป็นเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์ บางคนโอ๊ย
อืม
มักอยู่ที่เลขศูนย์ได้แอดมักศูนย์มักศูนย์ก็เอาหนึ่งมาจับกับศูนย์เลยหนึ่งศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์
เออ อืมก็จะมีแค่นี้
มีแค่นี้ วิธีจับจับง่ายๆ
เออ
แม่นแต่ว่าตัวที่เขาจับมาคือเขาเอาเด่นตามสูตรเขามาเมืองแล้วเลขในนี่แหละนี่ มีจากตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดตัวเพราะเลขเก้ามันคือกันเนาะ
เออ
ในเจ็ดตัวนี้นี่เด่นตัวใดตัวใดเด่นสุด มันเด่นสุดอยู่ที่หนึ่งเขาก็เอาหนึ่งมาจับกันหมดเลย แล้วก็ได้มาเป็นสูตรนี้แหละ
อืม เลยว่าเป็นชุดนี้
เทียบกันง่ายๆจับกันง่ายๆ
อืม อ่ะ นี่คือรูปแบบแนวทางจับคู่ล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านของน้องเส้นหมี่ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อบ่พลาดข่าวสารดีๆคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ลองคนเพิ่นบ่กดติดตามไปถามโทรมาสอบถามกดติดตามมันเสียเงินอยู่บ่แอดกดติดตามไม่เสียตังค์เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เสียเงินดอกกดติดตามไว้ ใครก็สิโทรมาสอบถามน้องเทื่อทีมงานติดภารกิจก็สิบ่ได้รับสายกันก็สิเครียดให้กันอีกแหละ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง หามีโชคมีหมานเสียปีใหม่ ผมก็น้องเสมีลาไปก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ